โถ่เว้ย รถกากๆอุตส่าห์ซื้อมาตั้งแพงเป็นอะไรตรงนี้วะ
โอ๊ยพี่ ช่างที่โทรเรียกเนี่ยเมื่อไหร่จะมาหนูรอจนผิวไหม้หมดละยังไม่เห็นโผล่หน้าเลยเนี่ย เฮ้ย อย่างว่าแหละมาช้าก็คงไม่แปลก ห่างไกลความเจริญแบบเนี้ย
ช้าจังวะ
มาแล้วครับมาแล้วครับ ขอโทษนะครับที่มาช้าเดี๋ยวผมรีบดูให้เลยนะครับ
เออเออเร็วๆ ทำไมมึงทำนานจังวะ มึงซ่อมเป็นจริงปะเนี่ย
นั่นดิเสร็จยังเนี่ย
อะไรเสร็จวะ
เสร็จแล้วครับ ค่าซ่อมบวกค่าเดินทางทั้งหมด หนึ่งพัน ครับ
หนึ่งพันใช่ไหม น้อง เดี๋ยวพี่ขอลองขับรถก่อนได้ปะ
เออพี่ครับ พี่ไว้ใจผมได้เลยครับผมซ่อมรถมา สี่ห้า ปีแล้วครับ รถพี่ไม่มีปัญหาหรอกครับขับได้แน่นอนเลยครับ
ไอ้น้อง พี่ไม่ได้ไม่ไว้ใจเอง แต่รถพี่ชอบมีปัญหาบ่อยไง พี่ขอลองขับก่อนว่ามันปกติไหม นะเดี๋ยวพี่ขอลองขับก่อนนะ
เฮ้ย มึงยังไม่ได้จ่ายตังกู
พี่ หนูว่ามันคงไม่ตามมาแล้วแหละ
อืม เธอนี่มันฉลาดจริงเลยนะ หนีจากมันมาได้ประหยัดไปตั้งหนึ่งพัน ไอ้บ้านนอกหลอกง่ายจริงเลย
นี่พวกคุณจะไปไหน
ไอ้บ้านนอกมึงทำอะไรของมึงเนี่ยมึงอยากตายมากใช่ไหมฮะ
พี่ทำไมไม่จ่ายค่าซ่อมรถให้ผม ถ้าผมกลับไปแบบเนี้ย แล้วผมจะบอกเฮียว่ายังไง
พี่ก๊อฟพี่ไม่ต้องไปจ่ายให้มันเราต้องเรียกค่าทำขวัญจากมันด้วยซ้ำที่ทำหนูตกใจอ่ะ
มึงได้ยินไหมว่าเมียกูตกใจ กูไม่เก็บค่าทำขวัญกับมึงมันก็ดีแค่ไหนละ ส่วนมึงจะไปคุยกับเฮียมึงยังไงก็แล้วแต่มันไม่เกี่ยวกับกู
คุณผู้หญิงคุณผู้ชายครับ คนเราทำมาหากินอะไรมันต้องมีสัจจะไม่ใช่เหรอครับ ผมซ่อมรถให้พวกคุณพวกคุณก็ต้องจ่ายตังค์ให้ผมมันไม่ถูกหรอครับ
สัจจะเหรอ คนอย่างมึงเนี่ยนะมาคุยคำว่าสัจจะกับกู เมื่อกี้กูให้มึงซ่อมรถแค่แป๊บเดียวมึงเก็บกูตั้งพันหนึ่ง มึงมีสัจจะมากเหรอ ได้ มึงอยากได้เงินกูมากใช่ไหม นี่ไงค่าตอบแทนของกู มึงจำไว้นะมึงไม่มีวันได้เงินจากกูหรอก ฝันไปเถอะไอ้บ้านนอก
อุ๊ย พี่ก๊อฟดูสิมันกำหมัดด้วยแหละสงสัยมันอยากจะมีเรื่องกับเรา
เฮ้ย มึงกำหมัดทำไมวะ มึงอยากมีปัญหามากใช่ไหม คนชั้นสูงอย่างกูจะตบจะตีมึงยังไงมึงก็ต้องทน คนชั้นต่ำแบบมึงอะ มันต้องตี มันถึงจะจำ
พอผมซ่อมรถเสร็จ พวกคุณก็ขับรถหนี คนชั้นสูงแบบพวกคุณ แค่ค่าซ่อมรถหนึ่งพัน ยังไม่มีปัญญาจ่ายเนี่ยนะ
นี่มึงย้อนกูเหรอ มึงอยากมีปัญหาใช่ไหม
หยุดเดี๋ยวนี้นะ คุณคิดจะทำอะไร ทำร้ายร่างกายคนอื่นผิดกฎหมายรู้ไหม
นี่มึงเป็นใคร มึงโผล่มาจากไหนเนี่ย มาเสือกอะไรเรื่องกู กูเป็นผู้จัดการซอยแปด Channel มึงรู้จักไหม ถ้ามึงได้ยินแล้วมึงก็รีบไสหัวไปดิ
ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ค่าซ่อมรถของคุณยังไงก็ต้องจ่าย
กูไม่จ่าย ทำไมหน้าโรเบิร์ต มึงรีบกลับบ้านไปแดกนมไป
ได้ ผู้จัดการซอยแปด Channel ใช่ไหม ฮัลโหลคุณตี บริษัทเราสาขาเชียงใหม่ มีผู้จัดการที่ชื่อก๊อฟหรือเปล่า
ใช่ครับบอส มีอะไรหรือเปล่าครับ
ไล่เขาออกไปซะ เขาไม่เหมาะสมที่จะทำงานกับบริษัทของเรา เพราะเขาสูงส่งเกินไป
ได้ครับบอส
มึงโทรเสร็จแล้วใช่ไหม มึงคิดว่าคนอย่างกูจะเชื่อมึงเหรอ ฮัลโหลครับ
คุณก๊อฟ คุณโดนไล่ออก บอสบอกว่าคุณไม่เหมาะสมที่จะอยู่ในบริษัทของเรา
ฮะ คุณคือ ผมขอโทษครับ ผมขอโทษจริงๆผมไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงครับ
พอ คุณรีบจ่ายเงินค่าซ่อมรถให้น้องเขาซะ
ได้ครับ นี่ครับ
เกิดเป็นคน มันต้องมีสัจจะ แล้วคนแบบคุณ ก็ไม่เหมาะที่จะทำงานบริษัทของผม คุณมีสิทธิ์อะไร ไปเอาเปรียบ รังแก ดูถูกเขาแบบนั้น เงินหนึ่งพันสำหรับคุณ มันอาจจะไม่ได้มาก แต่สำหรับบางคนอ่ะ เขาสามารถกินข้าวได้ทั้งครอบครัว ผมหวังว่าผมจะไม่เห็นคุณในบริษัทของผมอีกนะ
เออ พี่ครับ ผมขอเอาคืนทีนึงได้ไหมครับ
บอส บอสครับ บอสผมขอโทษ บอส บอส ผมขอโทษครับบอส บอส เป็นเพราะเธอเลยเนี่ย ไม่ครับ พี่ให้
พี่ก๊อฟ พี่ทำแบบนี้หมายความว่าไง
ก็หมายความว่า ดอกไม้สีนี้เหมาะกับไม้มากกว่าไง ส่วนคุณพาเมล่า ดอกไม้สีทอง น่าจะเหมาะกับคุณมากกว่านะ
นี่มึงหาว่ากูดอกทองงั้นเหรอ
ผมยังไม่ได้ว่าอะไรเลย คุณนั่นแหละ ที่คิดไปเอง ยังไงก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ ที่ทำให้ผมเห็นท่าแท้ตั้งแต่เดทแรกของเรา
บรรยากาศดีมากเลยเนาะแก
จริง
โอ้ ไม่
แก แกว่าฉันสวยหรือยังอะ สวยละจ้า
วันนี้เป็นเดทแรกของฉันกับพี่ก๊อฟเลยนะ ฉันต้องสวยที่สุด นี่แก พี่ก๊อฟอ่ะเขารวยและหล่อมากเลยนะ เขาเป็นถึงประธานบริษัทซอยแปด Channel เลยนะแก
ประธานบริษัทเลยเหรอ
ใช่จ้า
โห แกเจอคนดี คนที่ดูแลแกได้ ฉันก็ดีใจกับแกด้วยนะ
จ้า เราไปกันเถอะเนาะพี่ก๊อฟอ่ะเขารออยู่ที่ลานจอดรถ
ไป หยุดทำไมอะแก
แกฉันว่าพี่ก๊อฟอ่ะต้องหลอกฉันแน่ๆเลยอ่ะแก
หลอกแก หมายความว่าไงอะ
แกเห็นนั่นไหมผู้ชายที่นั่งมอเตอร์ไซค์อยู่ตรงนั้นอะ นั่นอะไอ้ก๊อฟ แหม ถ้ามันหลอกว่าเป็นประธานบริษัท ที่แท้ โคตรกระจอก ขับแค่มอเตอร์ไซค์คันเก่าๆคันหนึ่ง
แกก็พูดแรงเกินไปหรือเปล่า ไหนๆก็มาถึงนี่แล้ว ไปเจอพี่เขาก่อนดีไหม
ไม่อ่ะ ฉันไม่อยากคบกับผู้ชายกระจอกกระจอกแบบนั้นหรอกนะ ถ้าแกอยากจะไปแกก็ไปเองเถอะ
พาเมล่า
มีอะไร
วันนี้เป็นเดทแรกของเรา ดอกไม้ช่อนี้ พี่ให้พาเมล่านะ
ดอกไม้กระจอกกระจอกแบบเนี้ย ฉันไม่อยากได้หรอกนะ
ทำไมคุณทำแบบนี้ล่ะ ดอกไม้ช่อนี้ ผมตั้งใจซื้อให้คุณเลยนะ
จนแล้วยังไม่เจียมตัวอีก แกเอาเงินที่ซื้อดอกไม้เนี่ยไปซื้อข้าวกินดีกว่าไหม ไอ้กระจอก
พาเมล่า ทำไมพูดกับพี่เขาแบบนั้นล่ะ พี่เขาอุตส่าห์ตั้งใจซื้อดอกไม้ให้แกเลยนะ
คนจนๆแบบมันเนี่ยเหรอ ไม่คู่ควรกับฉันหรอก อย่างฉันนะ ต้องคนรวยเท่านั้น นี่ ฉันว่าแกกลับบ้านนอกไปเลี้ยงควายดีกว่านะ
พี่คะ หนูต้องขอโทษแทนเพื่อนหนูด้วยนะคะ ที่พูดจาไม่ดีใส่พี่ แถมยัง
ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมต้องขอบคุณเขามากกว่า
คือยังไงล่ะคะ
ไม่มีอะไรหรอกครับ ในในวันนี้ผมก็จองโต๊ะร้านอาหารไว้แล้ว คุณจะรังเกียจไหมครับ ถ้าผม จะชวนคุณไปทานข้าวด้วย
ก็ได้ค่ะ เพื่อเป็นการขอโทษแทนเพื่อนหนู
ผมก๊อฟนะครับ
ไม่ค่ะ
งั้นเชิญทางนี้เลยครับ
พี่ก๊อฟ พี่ก๊อฟ รถคันนี้ เป็นของพี่เองเหรอคะ
ใช่ครับ
พี่ก๊อฟคะ เมื่อกี้หนูก็แค่ล้อเล่นกับพี่เองอะค่ะ คือหนูก็แค่อยากลองใจพี่เองอะนะ
งั้นแสดงว่า พาเมล่ายอมไปเดทกับพี่แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะพี่ก๊อฟ เออพี่ก๊อฟคะ ดอกไม้ช่อนี้พี่ก๊อฟเป็นคนซื้อให้หนูเองใช่ไหมคะ ถ้างั้น หนูขอคืนได้ไหมคะ
ได้ครับ คนที่ชอบดูถูกเหยียดหยามคนอื่น คนที่มองแต่รูปลักษณ์ภายนอกคนอื่น ทั้งทั้งที่คุณ ยังไม่รู้จักผมดีด้วยซ้ำ คนแบบคุณ ผมคงใช้ชีวิตด้วยไม่ได้หรอก
ขอโทษนะพาเมล่า ฉันว่าฉันเห็นสันดานของแกแล้วอะ ถ้าอย่างนั้น ผู้ชายคนนี้ ฉันขอนะ
นี่ นี่แกสองคน
ขอตัวก่อนนะครับ
กลับมาเดี๋ยวนี้นะ กลับมาเดี๋ยวนี้ โอ๊ย